สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุขคนครับผม เมื่อนี้สิมาตามแนวทาง ลาวพัฒนาของสุดใจ วัน จันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหก เมื่อวันศุกร์กับเขาเนาะพี่น้องวันศุกร์ บนมันก็ออก เก้าหนึ่งศูนย์เลขล่างกะ สามเก้า บ่เข้าพี่น้อง เลขติดศูนย์กับบ่เข้า อืม งวดที่แล้วก็คือให้เบิ่ง หลักฐานนำเนาะพี่น้องเนาะบ่เข้า เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งกันมานำกันเลขในตารางศูนย์กับหนึ่งกันมานำกันมันจับคู่บ่เข้า เนาะมาเบิ่งงวดวันที่ ยี่สิบเจ็ด จันทร์ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกาสองห้าหกหก ลาวพัฒนา อันนี้เป็นบนล่าง เลขติดเลขวิ่นบนล่าง หก เจ็ด แปด สี่ ห้า หก เอาหกส้นเลยพี่น้อง ระวังหกได้มือแรกนี่ หลายงวดละที่อัน สองสูตรมันส้นกัน มือแรกนี่หกระวัง บนล่างวิ่งรูด บนล่างวิ่งรูด หก ห้า บนล่างวิ่งรูดหกกับห้า ส่วนจับคู่ หกสี่ หกห้า หกหก เจ็ดสี่ เจ็ดห้า เจ็ดหก แปดสี่ แปดห้า แปดหก บนล่างวิ่งรูด หกกับห้าเน้นที่ เน้นที่ห้า ส่วนตัวเน้นจับคู่ก็เน้นติดห้า หกห้าเจ็ดห้า แปดห้า ตกกันตัวร่องก็อย่าลืมนะพี่น้องเด้อหกสี่นี่ หกหกตัวกัน เพราะว่าเลขวิ่งรูดหกกับห้าเน้นที่ห้า หกนี่เป็นตัวร่อง อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้นะครับเด้อ วันจันทร์ที่ยี่สิบเจ็ดพฤศจิกายนสองห้าหกหกลาวพัฒนาของสุดใจ ส่วนเลขติดเลขวิ่นบนล่างกะฮะหกเจ็ดแปด แล้วก็สี่ห้าหกหกมันชนในสังเกตหก พี่น้องหกชน มันต้องเน้นหกมันจังคิดถือเนาะพี่น้องเพราะว่าหกมันชน ธรรมดาต้องเน้นที่หก อ่ะพี่น้องก็จะปื้มจะปาจะถิ่ม วิ่งรูดหก ส่วนจับคู่ก็มีหกสี่หกห้าหกหก เจ็ดสี่เจ็ดห้าเจ็ดหก แปดสี่แปดห้าแปดหกเน้นติดห้า หกห้าเจ็ดห้าแปดห้าได้พี่น้องนะ เอาแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มักตัวใดชอบตัวใดก็พิจารณาเบิ่งถ้าบ่มักก็ผ่านตัวเลขก็เป็นแค่แนวทาง มาแรงสองทุ่มครึ่งขอให้พี่น้องเฮาโชคๆมันๆแห้งๆปังๆกันสู้ผู้สู้คน เอาขอบคุณขอบคุณหลายๆครับผมที่เขามารับมาส้มเป็ดพารวย คลิปหน้าพ้อกันใหม่สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม